สวัสดีพี่ๆทุกท่านครับผม มหาเฮงเจริญรุ่งเรืองนะครับผม วันนี้พามาชมเหรียญเจ้าคุณพัดนะครับผม รุ่นนี้เป็นรุ่นราชาพยัคฆ์นะครับผมหรือว่าเสือสองนะครับผม รูปหลวงปู่คมชัดนะครับผม มีโค้ดมี run number นะครับผม พิเศษวันนี้ครับผม แบ่งปันนะครับ2องค์นะครับผมพิเศษกันไปเลยครับผม299รวมส่งนะครับผม มีอยู่3ชุดนะครับผม จะเป็นอีกรุ่นนะครับผม เหรียญมหาบารมีนะครับผม มหาบารมีรวยเงินล้านนะครับผมเจ้าคุณพัด หรือว่าเหรียญหน้ายักษ์นะครับผม สร้างโดยทีมงาน RBF นะครับผม ของเสียนนท์ฉะเชิงเทรานะครับผม วันนี้ก็มีแบ่ง2เหรียญเช่นกันครับผม2เหรียญจัดไปครับ299นะครับผม รวมส่งกันไปเลยครับผม มีอยู่2ชุดนะครับผม ท่านใดสนใจชุดไหนก็ทักมาได้ครับผม พิเศษสุดๆวันนี้ครับ อีก1ชุด เราแถมนะครับผมธูปเลขเด็ดท้าวเวสสุวรรณให้อีก10แท่งนะครับผม ไปจุดลุ้นเลขเด็ดเลขรวยกันเลยนะครับผม ท่านใดสนใจก็ทักมาได้ที่ Facebook นะครับผมมหาเฮงเจริญรุ่งเรืองครับผมหรือทักที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยครับผม กราบขอบพระคุณมากๆครับผม